วันที่ 20 มีนาคม 2565 เต๋าอยู่ท่ามกลางมีและไม่มี มีและไม่มีมาจากแหล่งเดียวกัน แต่มีนามต่างกัน แม้จะลี้ลับเข้าใจได้ยาก แต่ความเป็นเอกภาพของสองสิ่งตรงกันข้าม กลับเป็นพื้นฐานของการเข้าสู่ประตูแห่งความลี้ลับอัศจรรย์ทั้งมวล การเปลี่ยนแปลงของมีกับไม่มี แทรกซึมอยู่ในสรรพกิจสรรพสิ่งต่างๆอยู่ตลอด เป็นพื้นฐานและเหตุปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง เต๋าสร้างมาตรฐานอันเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่ไร้รูป คุณธรรมที่ปฏิบัติตามกฎ คือการแสดงออกอย่างสมบูรณ์แบบที่มีรูป บทบาทของคุณธรรม คือการรวบรวมพลังชีวิต ไม่ให้คนเราเข้าสู่แดนมรณะ ความเร้นลับของฟ้าดินยืนยงคือ ความราบรื่นและสิริมงคล เพราะไม่เห็นแก่ตัวมิใช่หรือ จึงประสบความสำเร็จ คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 50 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย สภาวะสูงสุดของชีวิต คือไม่กล้ำกลายเข้าแดนมรณะ ประเด็นที่สอง สภาวะสูงสุดของชีวิต คือไม่กล้ำกลายเข้าแดนมรณะ 2.1 จุดอ่อนของแต่ละคนคือ แดนมรณะของตน เพราะเหตุใดเล่า เพราะเขามิได้กล้ำกลายเข้าแดนมรณะ คำพูดประโยคนี้หมายความว่า สัตว์ร้ายและอาวุธ ไม่อาจทำร้ายผู้รู้รักษาชีวิตได้ เพราะในใจเขาไม่มีแดนมรณะ ทุกคนล้วนมีจุดอ่อนของตน ซึ่งก็คือแดนมรณะ ดังที่เรียกว่าจุดตาย วงเล็บ จุดฝังเข็ม ที่อธิบายไว้ในวิชาอู่ซู วงเล็บ ศิลปะการต่อสู้ ของจีนว่า เมื่อถูกกดจะตายทันที แดนมรณะของชีวิตคนเรามิได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ที่การยอมรับและความเข้าใจที่ผิดพลาดภายใน เมื่อการยอมรับและความเข้าใจผิดพลาด เปรียบเสมือนการตั้งค่าระบบนำทางผิด ยิ่งเดินเร็วเท่าไร การกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ยิ่งต้องสูญเสียพลังมากเท่านั้น ทุกคนล้วนอยากอยู่เย็นเป็นสุข แต่กลับไม่รู้กฎ ซึ่งก็คือธรรมชาตินั่นเอง การทำตามธรรมชาติ คือการยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต สัมผัสถึงความงามของธรรมชาติ เต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ คือการเจริญรอยตามทุกเส้นทาง และประยุกต์ใช้พลังของธรรมชาติ คำว่าธรรมชาติ มิใช่ให้การดำเนินชีวิตคล้อยตามเรา แต่ต้องปฏิบัติตามกฎ ไม่ใช้ความทะยานอยากของตน มานิยามการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตตามธรรมชาติ ในใจคนเราจะไม่มีความโลภ การยึดติด หรือการแข่งแย่งที่เย็นชา ด้วยเหตุนี้จึงไม่ประสบกับความทุกข์ทรมาน และไม่เตรียมแดนมรณะไว้ล่วงหน้าแก่ชีวิต การที่คนเรามีอันตราย เป็นเพราะเรานำพาอันตรายมาสู่รอบตัว หากคนเรามีคุณธรรมเดียวกับฟ้า พลังแห่งการมีชีวิตของสรรพสิ่งในธรรมชาติ จะมาบำรุงรักษาพลังแห่งความสมดุลของกายและใจเรา ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 32 กล่าวว่า ฟ้าดินเคล้าประสานกลมกลืน น้ำค้างฝนจะพลั่งพรม ผู้คนได้รับความชุ่มฉ่ำ คุณธรรมยิ่งใหญ่ของฟ้าดิน คือการมอบพลังแห่งการมีชีวิต แก่สรรพสิ่ง หากเราปฏิบัติตามเต๋า มอบพลังแห่งการมีชีวิต แก่สรรพสิ่งด้วย เราเองจะได้รับพลังเช่นกัน เมื่อได้รับพลังจึงจะมีโอกาสมีชีวิตได้ อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ 20 มีนาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1504